สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ บรรยากาศเช้ากับหมูครับ นี่ หมู เดิน เอาไป เดิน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  เอาวิ่ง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  โอ้วิ่งไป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  เป็นการเดินเร็วนะครับ เราจะพาไอ้หมูเดินเร็วครับ ประมาณนี้ครับ เป็นการออกกำลังกายของเพิ่นนะครับ เพิ่น <laughs> มาทำเนี่ย นายแต่มันแล่นอ้อมขา อ้อมขา อ้อมโต๊ะนี่ล่ะ เอ้า ท่าแล่น ท่าย่าง ดิกแดก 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 และแล้วก็มาเจอกันครับ ไม่รู้ดีดี้มาจากไหนนะครับ และดีดี้ก็จะมาแก้เชือกให้ดุกดิกอีกเหมือนเคย <laughs> เอ้า พี่โด ศึกรักสามเศร้าก็เกิดขึ้นนะครับ อ้าว หนึ่งหญิงสองชายครับ แก้เชือกให้ดุกดิกแล้ว ดีดี้ <laughs> ดีดี้แก้เชือกให้ดุกดิกแล้วครับ หนึ่งหญิงสองชายครับ ตอนนี้ เป็นศึกรักสามเศร้านะครับ อ้าว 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 มาเลย นักเลงใช่ไหม เอ้ย เวลาปล่อย เวลาปล่อยนี่ ถือเขายองอย่างเดียว อ้าว ใครบอกให้นอน นอนก็เสร็จดุกดิกดิ แต่ว่า ดีดีกัดผ้า กัดเสือกไว้ครับ ดุกดิกเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> โดบอกว่า ใจเย็นๆ หนู ใจเย็นๆ ดีดีบอก อะไรพี่โด อย่านะ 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 <laughs> นี่นะ นี่นะ นักเลงใช่ไหม นักเลงใช่ไหม ดุกดิก เออ เอ้า เห่า ชอบเห่าใช่ไหม ชอบเห่าใช่ไหม เออ กดเลย จับกดแล้ว กดแล้วทำอะไรได้ <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> ดีดีกัดคอ กัดเสือก กัดผ้าไว้นะ ดุกดิกเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> ขาก็สั่นๆ เบิ่งอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วพี่น้อง อ้าว <laughs> อ้าวดีๆ ใครบอกให้นอน กลางถนนเลยนะ
ดีๆลุกปล่อยเร็วปล่อย นี่แล้ว
อ้าวไม่ยอมปล่อยแล้ว กัดคอเสื้อได้แล้ว ถ้าเป็นคนก็จับข้อเสือยกข้อเสือเลยอ๋อมีปัญหาใช่ไหม อ๋อ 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 ดุกดิก
พอดีๆพอปล่อยแล้วไป ติดเสื้อติดเสื้อ
กัดไม่ปล่อยครับนี่แหละเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะครับ
ดีๆพอได้แล้วปล่อยน้องแล้วปล่อยไป
อ้าวตบเลยตบเลยลูกนี้ตบเอ้ยเน่ ไอ้เน่ ตบหูซ้าย ตบหูขวา ตบ นี่ดิกัดบ่ปล่อยกัดบ่ยอมปล่อยเป็นบ่ ลูกดีเกตยังบ่ได้ครับตอนนี้ ดีๆดึงข้อเสือไปแล้ว ตายตายแน่พี่โด มาช่วยดิ พี่โด มาช่วยดิเร็ว มาช่วยดีดีหน่อยเร็ว
ดีๆไปเร็วพอแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเร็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 ว
เอาไหมเอาไหมเอาเปล่าเอาเปล่า เอาไหมเอาเปล่าดุกดิกบอก นี่นักเลงมากเลย พี่โดมาแล้ว เอาเอาเอา
อย่าทะเลาะกัน
เอาเอา พี่โดบอกเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอด แลนรอดพี่โดพี่โดตกใจ
อ๋อ
ลูกอีกแลนหลอดพี่โดไว้ตรงนี้ พี่โดวะใครวะ
ไปพอไป
นักเลงขนาดเลยปะ ไปเฮาไป ขี้ต้มขี้ต้ม เบิ่งเบิ่ง เบิ่งทาเพิ่น อย่านะอย่านะ อย่าให้ฉันหลุดไปได้นะดุกดิกบอก ถ้าฉันหลุดไปได้แล้วเธอตาย ตายแน่ไป นักเลงนักเลงใช่ไหม ไปออกกำลังกายต่อ มาดม่วงอกล่องไหมพี่น้อง <coughs> เนี่ย อกล่องนะครับ เบิ่งครับหน่วย เบิ่งหน่วยบักม่วง เปิด ปัด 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 ตัวนี้คืออกล่องนะครับ รุ่นแรก รุ่นแรกของปีครับ หน่วยหลาย เราจะวิ่งกันต่อนะครับ สำหรับดุกดิกครับ เมื่อกี้ก็ได้วอร์มเครื่องกับดีดีไปแล้วนะครับ รถขายแตงโมนะครับ แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆ รสหวาน มีรับประทานติดอกติดใจ <coughs> พู้น ดอกสะแบง ดอกสะแบงตอนนี้ก็นอนนะครับ ยามมื้อเช้า จักหน่อยก็สิตื่นมารับแสงนะครับ ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่ โอ้ย หมู เบิ่ง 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 เบิ่งมันดึง เอา เอา ไป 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 หาหม่องขับถ่ายแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับ เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานหลังบ้านเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ